สวัสดีครับ มาเจอกับครูยศอีกแล้วนะครับนักเรียน ครูยศจะพานักเรียนไปดูร้านประกอบการที่มีความเป็นธรรมชาติ และสามารถดึงดูดคนด้วยไอเดียสุดธรรมชาติ ที่นักเรียนสามารถรังสรรค์คิดค้นขึ้นมาได้ มุมสบายๆที่อยู่ข้างบ้านสามารถทำเงินได้ให้กับนักเรียน ไม่ว่านักเรียนจะอาศัยอยู่ที่ตรงไหน ถ้าสมมุติเรามีความคิดริเริ่มมีความคิดที่สร้างสรรค์ ก็สามารถดัดแปลงอุปกรณ์สถานที่ที่อยู่ที่บ้านหรือบริเวณบ้านที่เป็นของเราเองได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปในตัวเมือง เราไม่จำเป็นออกไปเช่าสถานที่ต่างๆที่มีราคาสูง เราสามารถทำธุรกิจของเราเองได้ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ ดัดแปลงอุปกรณ์ที่มีอยู่ ไม่ว่าอะไรเราก็สามารถนำมาใช้ได้โดยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อวัสดุอุปกรณ์มาใหม่ อย่างเช่นที่เห็นอยู่ในขณะนี้ มีโต๊ะบางตัว มีเก้าอี้บางตัว ที่เกิดการรีไซเคิลเกิดขึ้น ทำให้เกิดร้านแห่งนี้ขึ้นมา มีชื่อร้านว่าวันสบายสบายนะครับ นักเรียนสามารถนำเป็นตัวอย่าง บวกกับเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ การคิดค้นเมนูนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปคิดค้นเมนูที่ยากจนเกินไป เราเอาสิ่งที่เราถนัดหรือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเราคิดค้นขึ้นมา บวกกับประสบการณ์ บวกกับรสชาติที่มีความอร่อย บวกกับความใส่ใจ บวกกับความรู้ที่เราได้เรียนมา วันนี้ครูเองอยากมานำเสนอร้านอาหารร้านนี้เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนต่อไปนะครับ นักเรียนลองนำความคิดที่ครูได้สอนมาเอาไปดัดแปลงกับวัสดุอุปกรณ์และฝีมือของนักเรียนเองนะครับ นักเรียนมีความสามารถกันทุกคน นักเรียนลองดูร้านนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมาก วันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับ คิดค้นหรือลองคิดสิ่งที่เราถนัดที่สุด สิ่งที่เราชอบทำที่สุด สิ่งที่เราต้องการจริงๆว่าเราต้องการอะไร ว่าเราถนัดอะไร ว่าเราชอบแบบไหน วันนี้นะครับ ครูก็อยากให้ทุกคนประสบกับความสำเร็จ ครูอยากให้ทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดีและก็มีความสุขในการทำงาน ลองกลับไปคิดดูว่า ณ ตอนนี้เราเรียนเพื่ออะไร ณ ตอนนี้เราเรียนไปทำไม ณ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคืออะไรนะครับ สำหรับตัวครูเอง ครูมีความสุขทุกครั้งที่ได้แนะนำความรู้ต่างๆให้กับนักเรียน นักเรียนสามารถที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปประกอบอาชีพได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาอาหารเพื่อธุรกิจ ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านที่ให้ถ่ายทำ ต้องขอขอบคุณทีมงานที่ร่วมทีม ต้องขอขอบคุณพื้นที่สวยๆ ต้องขอขอบคุณในความสะดวกสบายในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณและกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอต่อไปขอบคุณครับ